อ่ะ มาเมืองป่าครับพี่น้อง
ปลา
มาอุดหนุนป่าน้ำเพิ่น มาสิพาไปเมืองป่าครับพี่น้อง ป่าหลายหลายว่างหันโดดขึ้นน้ำแม่น้ำแม่พี่น้อง แตกสวดสวดอยู่
มาเบิ่งนี่อยู่
กันแต่ละมื้อ
อันอันอันนี้เพิ่นเอิ้นปลาหยังนี่ตา
หืม ปลากลุ่มปลาสอยเข้านาเฮานี่ล่ะ
ปลาขาวซอยปลาขาวหน้าปลาขาวกุม
อืมนี่แหละครับเห็ดปลาสมแซ่บที่สุดเลยพี่น้อง
ปลา
สุดยอดครับนี่
เฮ็ดปลาสมมาล่ะนี่ก็ได้
นี่
มาเบิ่งครับปลานี่โอ้เบิดนี่นี่กุดน้ำใส
กุดน้ำใสพะนะพี่น้อง
น้ำใสบ้าน โนนสว่างตำบล บึงเกลือครับ
อืม
อำเภอเสลภูมิ
ไปนำไปเบิ่งครับ
ครับผลเพิ่นนางขั้วอยู่ครับ
โอ้พ่อบ้านหาแม่บ้านก็ นั่งคั่วไปถ่าเลยครับ
บ้านอยู่ในน้ำ
ครัวจ้า
พี่น้อง
หมดครับผม
พ่อบ้านหาแม่บ้านกับ
อันนี้แล้วล่ะ
อ
ครัว
สิแม่นี่อู้ปลากระแยงน้อย
ืม
จ้า
อันนี้คั่วแล้วแล้วแม่นบ่แม่
อันนี้ครัวแล้วแพหลังแล้ว
ตัวนี้พวกขายคือเก่า
เอออยู่ว่าก็ขายคือเก่าขั้ว
อัน อันคั่วแล้วนี่
ขาย
แล้วก็ได้
กิโลเท่าใดแม่
โลแปดสิบ
อืมอันคั่วแล้วติ
เพราะว่าครัวแล้วหัวเอาหยังออกเบิดแล้วขาย
อันนี้เท่าใดเนี่ย
ฮะ
อันนี้กิโลเท่าใด
อันนี้มันแล้วแต่ป่า
อืม
ขันปรากฏกับโลละร้อยนี่มันมีจังสินี่
จ้ะ เออบัดปลาขาวน้อยเลย
โอ้ปรากฏ
ฮะ
ปลาขาวน้อยอยู่
ก็ขายร้อยโลสามสิบ
อืมยี่สิบห้าบาทบ่แม่นติเพิ่นขาย
ขายแต่สามสิบ
จ้ะ
อืมเท้าอีกก็ได้แล้ววานอยู่นั่น
อืม
พยายามก็ขาย
วิธีหาอยู่หากินของชาวอีสานเฮาครับ นี่
พุ่นตั้งงบมุ่นน่ะ
นานี่นะเพิ่นได้ปลา
เขาโหลด
แม่นน้ำลดเนาะพี่ดง
น้ำลดเพิ่นสูบน้ำขึ้นใส่เขาแล้วมันน้ำก็ลด ปลาก็หาง่าย
มาหาปลามาหาเอาโหลดได้บ่ซื้อน้ำมันซอยจักคน
แม่น
เออ
อยู่เรือนี่บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้อง
ยังมึงเพื่อนเนาะเบิ่ง
อุปกรณ์หาปลาหากุ้งหาทุกอย่างครับครบครับอยู่ในเรือลำเดียวพี่น้อง
น้ำน้ำซ้ำนี่ว่าแม่นเห็นว่ามันบกบ่แม่นว่าตื้นเด้เนี่ย ไม้ไผ่ลำหนึ่งพุ่นเด้เนี่ย ซ้ำนี่
แดงจึ้งครึ่งอยู่สั่นป่า
ฮะ
ย่ำขึ้นมาเบิ่งตาแดงจึ้งครึ่งอยู่ป่า
ปลาน่ะ
บ่แม่นน้ำเพียงเอิกเพียงแอวบ่แม่น
บ่เด้ไม้ไผ่ลำหนึ่งพุ่นเด้เนี่ย
อีพ่อ บกลงบ่แม่นน้อยเดิพี่น้องพุ่นมึงติล่ะ
เออ ครับเนี่ยที่ปักธงไว้นี่บ่แม่นหยังเด้ครับนี่ เรือเด้ครับอยู่ในน้ำนั่นที่ปักธงไว้เนี่ยแล้วเพิ่นก็เอาอัน
อืม
งาไม้นั่นไหมครับเศษไม้ลงใส่ในเรือ
อ๋อ
เศษไม้ลงใส่ในเรือแล้วบาดนี้ก็เวลาสิเอาปลาก็ดึงเรือขึ้นมาทั้งทั้งโคกไป
ดึงขึ้นมาเลย
ดึงขึ้นมาแล้วก็สาน้ำบอกกับปลาก็สิอยู่ในเรือ
โอ
เนี่ยเขาเอิ้นว่า
้พี่น้อง
เอิ้นว่าเสือกินปลา
เสือกินปลาครับภูมิปัญญาชาวบ้านครับพี่น้องตอนแรกผมเข้าใจว่ามองเอาอันทอพญานาคลง
เออ บ่ครับนี่เอาเรือลงนี่เสือกินปลานี่
โอ้ โอ้เป็นความรู้ไหมพี่น้องเขาเอิ้นเสือกินปลาครับ
แม่น
โอ้ดึงเรือขึ้นมา
แม่นเขาเอิ้นเสือนอนกินกับแม่นเสือนอนกิน <laughs> นี่ล่ะอยู่นี่
เออเข้าท่าเข้าท่าครับเข้าท่าเข้าท่า
ดึงขึ้นมาพี่ล่ะดึงขึ้นมาต้องโคกพี่
นี่ครับจ้อๆนี่ที่บ่บ่ไกลครับนี่บ่ไกลบ่ไกลนี่
แม่นดึงขึ้นมานี่ บ้านนี่ก็สาน้ำออกจากเรือมาเพิ่นเอาเศษไม้เศษหยังลงในเรือแม่นบ่ล่ะ
นี่ ครับ โอ้ล่อปลามา
แม่นบานเอาเศษไม้เศษหยังใส่ในเรือไว้บัดปลามันก็มาอยู่
ครับ
โดยเฉพาะพวกปลากดปลาเนี่ยลงมาอยู่ในนี่
อืม
ดึงขึ้นมาเนี่ยเต็มเรือเลยล่ะ
ปุ่นบุ้ยปลากระโดด เอา
ว่าพูนปลากระโดดกวนกันกวนกัน
ปุ่นโอ้ โอ้ยปุ่นน่ะปุ่นน่ะ
พูนติดแล้วผลอยู่ดังก็ติดแล้วผล
เอ๊ะ
เออ
หลายครับหลายหลายหลาย เอาลองไปเฮ็ดมึงครับพี่น้อง
ดังงามพ่อบ่ เอ้ย
โอ้ยเพิ่นตึกซุ่มกันพี่น้องมึงปลาฟง ปุ่นดงเดงดงเดงเลย
อันตาสั่งอยู่นี่เฮียนไอ้งบโจ้ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแลงเขาสิเอาเงินไปให้แต่ว่าข้อยสิไปสั่งอยู่เฮียนนี่
โอ้ยมาหอดแล้วเด้อค่ะพี่น้องบึงเกลือทะเลอีสานนี่ เสลภูมิไหนนี่สะเจยมาหอดแล้ว มื้อนี้มาได้เปรียบกว่าหมู่เลย บ่ได้มามือขึ้นเฮือน แต่ว่ามา มาถึกมือนี่ นี่บึงเกลือทะเลอีสาน พี่ปิ๊กพามาหาซื้อปลาให้
พามือขึ้นแท่นบ่ได้พามาแล้ว
แม่นมือขึ้นเฮือนมาได้พามาแล้วบ่มีเวลาเลยไทแขกหลาย
สมัยพี่เป็นเลขานายกโครงการของพี่อะไรเฮ็ดเป็น
อืม
อ๋อ
โอ้นี่ได้เรือหาปลาบ่นี่
เออเรือหาปลา แต่กี้มันเป็นหาดสวยกว่านี้เด้
โอ้ยพุ่นเด้ นะ
หาดมันสวยงามกว่านี้หาดมันลงไปในในในน้ำหลายกว่านี้
อ้ายอ้ายบ่แม่นมันมีหอยติอ้าย
นี่ล่ะหอยหลายเลยล่ะ
แต่เขาบ่หาเนาะเขาบ่นิยม
อันหาพวกพี่ไปหาอยู่พุ่นอยู่ทาหน้าพี่พุ่น
โอ้
อ๋ออยู่ฝั่งพุ่น
บ่บ่ว่าพี่พี่หน้าพี่อยู่พี่ก็มี
อ๋อ
ฝากต้นตาลไปทางพุ่นครับครับ
โอ้นั่นเด้เด็กน้อยเขาเล่นอยู่นั่น
ไอ้พาไปงมเบิ่งอ่ะ
เล่นห่วงเล่น
มันสวยกว่านี้
อืม รถติด
เฮ็ดให้มัน
รถติดอัน
ตะกี้พี่เป็นเลขานายกพี่โครงการนี่หาดทรายเทียมได้
รถติดจากนี่ฮอดเส ฮอดเสเพื่อที่สิมาเล่นนี่แต่กี้คันแม่นสงกรานต์
พี่เอา เอาเอาทรายเทียมลงมาใส่
อ๋อ
มันก็เลยพอมีหาด
นี่บงนี่เพิ่นว่า
พายเรือได้
หอยหลายโอ้ยพอดีคำแล้ว คำนานเห็นเลย เห็นเลยนี่ นี่หอยหอยกีบมาหอยนี่หลายพี่น้องเอาตัวนี้มันอันนี้แล้ว ไหน ให้เบิ่ง ว้าวเบิ่งติล่าอี สิอึดติหอยหอยสมนก อืม ดูดอยู่น้ำทราย นี่ พูด มักหอย หอยกีบมาหอยเล็บมาก็มีเพิ่นว่า หอยสมนกแห่งแต่หลายหอยกีบจีก็มี อุ้ย พอดีกลัวเสียนี่เนาะก็เวียนมันห่อนไปตานี่ สิอึดติบักหอย นี่ นี่ อืมโอ้ดีเนาะ คนเสลภูมิบ่กินบักหอยบ่จ้า คือบัก บักหอยเต็มฟังอยู่จ้า โอ้มองท่องเที่ยวคันมีเวลาเพิ่นสิพาไป นั่งกินอาหารอยู่บังนั้นอยู่พุ่นนะ พอดีว่า ตอนนี้ก็สี่โมงแลง สี่ห้าโมงละหาเอาป่า หาเอาป่าผู้เพิ่นไป ลงเรือไปหาปลาน้ำจืดพู้น ถ้าถ้าให้เพิ่นมาก่อน นี่หอยเล็บมา นี่ นี่ นี่
มันอยู่ตื่นเนาะ
นี่หอยเล็บมาใหญ่ๆเนี่ยเอา
ตายเบิ่ง
นี่
นี่นะ
เออ นี่แซ่บได้นี่พัดนี่ หอยเล็บมาบ่เมาได้ อืม
อุ้ยอยากกำหนึ่งข่อยอะ
อุ้ย นี่
จะได้หน่วยบ่ใหญ่
โจกโจกโจกอย่าลงไปนั่นนั่นอยู่น้ำตีนนั่นเออนั่นอุ้ยนั่นหลายคัก อู้ อุ้ยอุ้ยกีบกี้กีบกี้อุ้ย
เอายายบอยนะใส่
อุ้ยเอามาเขาเอามาเอามาอุ้ยไทยนี่หยังอุ้ย
นี่ นี่
หลายหลายพี่น้อง
เต็มกล้องเขาในตีพัดกินบ่เบิด
โอ้ โอ้ยยายทวนก็ได้แต่หอยเน่า ได้แต่เปลือกบ่หอย ไงลงอุ้ย
หายไง
นี่โอ้ยข่อยได้แต่หอยอันนี้เจ้าเอามาเฮ็ดหยังหอยลาย
เอาถิ่มติล่ะ
เล็บมา
ยายทวนได้หอยเล็บมาโอ้หอยลายเขาได้หอยเล็บมาเออนี่เขาได้แต่
เล็บมาว่ามันจังโตเต็ม
นี่เขาได้แต่หอยเล็บมานี่
ไหนรีบมาไหนบ่เห็น
นี่ อืมหลายหลาย
อุ้ยยะยะ เทื่อหนึงได้นี่ ว่ายังบอกว่าจะกันเนี่ยบอกว่าจะกิน
อ่ะภาพผู้เฒ่ามาเปิดหูเปิดตาครับพี่น้อง ดีกว่าอยู่น้ำปลาอย่าง <laughs> พาเรามาเห็นน้ำนะ
เอ้ยเออคือเด็กหน่อย
อืม พากันเออหันหันหันแม่นไปทะเลนี่ที่ไห้เลย บ่เคยพ่อไห้เลยเออ เดี๋ยวมีโอกาสอาจ มีโอกาสสิพาผู้เฒ่าไปเล่นทะเล
เอาแต่หอยเล็บมา
ตอนนี้มาน้ำจืดก่อนครับเดี๋ยวสิพาไปหาเล่นน้ำเค็ม นี่ พากันเออว่าสันพากันดีใจแตกสวดสวดอยู่ปานเด็กน้อยอายุสิบสาม
อุ้ยดีเนาะ
งมแป๊บเดียวนี่เต็มนี่แล้วนี่กระติก
นี่ได้ทบปุ๋ยจังหวัด
เจ้าภาพก็ลงน้ำแล้ว
นี่
เอาเลยพี่ดง
ฮะ
เพื่อ <laughs>
เล่นน้ำครับว่ามันงมหอยเล่นน้ำ
เบิ่ง แป๊บเดียว แป๊บเดียวได้ถุงยางหนึ่ง
อืมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับนี่พี่น้องฮอดฤดูกาลสงกรานต์ที่ดีนี่ คนนี่เต็มครับ นี่
ที่นี่สิหลายบ่
หลาย
ปีนี้หลายแน่นอนเพราะว่าฮ้อนแห้ง
เขาเขาอันนี้แล้วเนาะเขาเศร้าโควิดแล้ว
แม่นฮ้อนแห้ง
โควิดแล้วคนก็สิหลายเพราะว่าน้ำก็หลายอยู่
นี่
เพชรสิเสียบอยู่เนาะ
เออหลายแห้งหอย
แต่ว่าปีนี้คนเฮ็ดนาปังบ่หลาย
สะอืดสะอ่อน
อืม
น้ำมันก็เลยสิเหลือหลายนี่
ครับครับ
มันคือหลาย
พี่ยายเราหอบมาพี่น้อง อันนี้บ่แม่นว่านางแซ่โดนนี่นี่แป๊บเดียวครับนี่ หลายครับ
มาเด้อผู้ใดผู้ใดอยากกินหอยจำ มาทางพี่
<laughs>
ดีแม่ต้องรู้คุณน่ะเต็มอยู่นั่นนั่น
อุ้ยเอาง่ายๆครับหลายครับ หลายแห้ง
ก็แล้วนั่นเนาะ เขียวตะมอตะแบนนะ
เย่
แยกบวยเราได้หลาย
อุ้ย พี่ตะโตใหญ่ๆพี่น้อง
เครื่องเครื่องอันนี้เครื่อง เครื่องถุงปุ๋ยเครื่องถุงย่างเครื่อง นี่
อัน
ทั้งถุงหูหิวทั้ง
มันงมแป๊บเดียวเอง
มือว่าน
กองเข่า
ไอ้น้องไก่ล้านมา
ทั้งกระสอบ
สะอ่อนนายวินวินแหม่ พ่อแม่กินไฟเราลูก
อ่ะนี่ครับเสี้ยนหาปลาเพิ่นเขาฟังแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเมืองปลาอันนี้ปลาใหญ่ครับมานี่ ไปดูปลาใหญ่กัน
ตำนี่ล่ะทอดแซ่บ
นี่
นี่เด้อปิ้งปิ้งเยอะตำบักทั่วสุดยอดเลยปิ้งสดๆเอาเกลือห้อยจังซี่ล่ะ
ย่างเกลือเนาะพี่ปิ๊กเนาะ
เฮ้ยแม่น
กุมยี่แซ่บคักแล้วครับ
สุดยอดเลย อืมเนี่ยเนี่ยอย่างเขาเรียกว่าปลากุมปลาขาวกุม
อืม
อืม มันนี่หลี
ปลากุมครับปลากุม
เออเนี่ยมัน ตำแตงตำทั่วนี่โอ้ยดึงหูออก
อืม
อืมตะกี้พี่ปิ๊กก็บ่จักเด้ว่าโอ้มันเป็นตาแซ่บหายเพิ่นว่าเออสิเป็นโง่เนาะปลาแซ่บบ่บ่จัก
<laughs> มา
มาอยู่เป็น
บอกซ่าโพดที
เออมาอยู่เป็นลูกไผ่เพิ่นใหม่ๆแม่อืม
อืม งามครับนี่แต่ตัวงามพี่น้อง
แดดล่มลมตกแล้วลำล่าค่ะพี่น้อง
บ่ล่างก็เก็บส่งบ่ล่างก็เก็บผ่านปากแล้ว
หกโมงแล้ว ประมาณแมนบอ
หกโมงกว่าแล้ว หกไป
หกโมงสี่นาทีไปลำล่าพี่
อืม
ก่อนละกะได้ป้าไปเพิ่นฝากป้าไปบักย่างหลายๆขอบคุณพี่ปิ๊กหลายๆเด้
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อค่ะต้อนรับอย่างอบอุ่นมื้อนี้
<laughs> อยากให้มาอีก
เดี๋ยวเพิ่นกะ เดี๋ยวก็เพิ่นกะกลับอังกฤษแล้วเดือนพฤษภา
อืมอยากให้มาอีก
เดือนพฤษภาเดี๋ยวก็มาเก็บเห็ดอีก
อืม
เก็บไป
ไปประมาณหาหกเดือนนี่นะว่าไปโดนดอก
ห้าหกเดือนจะมาอีกนี่แหละขอบคุณหลายๆค่ะ
ที่ต้นเฮียนที่ต้นสามี
คุณพี่ อืม
<laughs>
ขอบคุณหลายๆเด้ออายโอ้ย
ครับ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 ขอบคุณทุกคน
take care บักอยาง
ค่ะ
ทุกคนครับ
ดีๆเลย
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะต้อนรับบักอยาง
ครับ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 
เจ้าบัวเดี๋ยวสิไปเรียนนั่นเฮ็ดเสื้อเฮ็ดน้ำจ้า
ดีๆเลย
เออ
ของฝากกับบักอย่างหลายๆเลย
สิไปเรียนเฮ็ดเชือกเฮ็ดจาก
มาเดี๋ยวไปเมืองของฝาก
ผักตบชวาน้ำนี่ดอก
เบิ้ง
ซื้อเยอะเดียวดอกมันต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อย
ของฝากเบิ้งสิล่ะพี่น้อง อันถ้าเจอก็ได้แต่อีหลีแล้วก็ปูดอง
มาฝาก
แล้วก็ไข่มดแดงมาฝากนี่นี่แต่ป้าอ่อยต่อยเลยนี่เบิ้ง
บัดของของฝากกลับของฝากกลับหลายคักติ
ป้าหอยของกินของจ้ะ
เต็มรถเลย
หลาย
โอ้ยสุดยอดเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ปีขอให้
นี่เสือ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณมาก
สุขภาพแข็งแรงขอให้รวยๆรวยๆกว่านี้เด้อ
เสือผู้ใดล่ะนี่
ๆเสือยายบวย
เอาเสือเอาเสือได้อเสือสิลงเสือสิปิวได้อนี่
เสือไผ
เพื่อ
อ๋อ
ข่อยไปนั่งข้างนั่น
ไปแล้วค่ะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับ
พบกันใหม่คลิปหน้า